สวัสดีค่ะครูจะให้ดู วัดเป็นวัดที่บ้านนะวัดเก่าแก่มากเลยค่ะ ตอนนี้ครูอยู่ที่วัดคลองตาลนะคะ เป็นวัดเก่าแก่ ตรงนี้เป็นศาลาเก่าค่ะ ไม้อย่างดีเลยค่ะ น้องหมากับไก่อยู่ด้วยกันได้ ไม่กัดไม่รังแกกัน ก็เหมือนกับคนเราถ้าอยู่ด้วยกัน บนโลกใบนี้ไม่ทะเลาะกันก็จะมีความสุขค่ะ วัดก็จะมีคลอง อันนี้เรียกว่าคลองน้ำจากไหนไหล
ลองน้ำจากเหนือคลองเลยมั้ย
จากเหนือคลองก็คือว่าจากน้ำตก357นู่นแหละ เหนือคลองนู่นแหละ
สามารถจะได้เนี่ย
วัดภาคใต้อยู่อย่างสงบเลยค่ะ
ไปเก่งกับมันทำวัว
ผู้ที่มีจิตศรัทธาก็จะบริจาคทรัพย์นะ ไอ้ตรงนี้อะไรคะเนี่ยเขาทำเป็นอะไรคะเนี่ย
ก็ทำนี่น้ำเป็น แทงน้ำแล้วก็ปั้นด้วยปูน
อ๋อเป็น
ปั้นด้วยปูน
เอาปูนปั้นเป็นลายไม้เป็นลายต้นไม้เป็นศิลปะอย่างหนึ่งที่น่าดูค่ะ
เป็นลายไม้เป็นต้นไม้เป็นลายไม้
มีห้องน้ำสะอาด มีห้องน้ำสะอาดจากผู้มีจิตศรัทธา นี่ก็คือห้องน้ำอีกห้อง หลายห้องทีเดียวนะคะ ห้องน้ำสะอาดสวยค่ะ นี่พืชผักสวนครัวนะคะ ตะไคร้นี่เยอะแยะเลยค่ะเนี่ย เอามาทำอาหารได้มีผักขม ผักใบกะเพราตะข่าตะไคร้ ความแตกต่างอีกอย่างหนึ่งก็คือในวัดมีผลไม้ค่ะ มีต้นมังคุด มีต้นไม้สูงๆมากหลายต้นทีเดียว
ต้น ต้นมะม่วง
ต้นมะม่วง โอ้เสียดฟ้าเลยค่ะ
นี่ต้นพระยาสัตบัน
นี่พญาสัตบัน
วัน
ต้นวาสนา
พยอม
ต้นพยอม คือต้นไม้สูงๆตรงนั้นเลย จะเป็นวัดป่าก็ไม่เชิงนะคะ
นู่นวัดคลองตาลดีๆต้อนรับ
เราจะให้ดูชื่อวัด ชัดๆเลย วัดคลองตาลยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้ครูออนมาถึงวัดคลองตาล จังหวัดสุราษฎร์ธานี อำเภอเวียงสะค่ะ สวยงามมากเลย ถือว่าเป็นกำไรชีวิตค่ะ คืออะไรคะ
เจดีย์
เป็นเจดีย์
ที่พระพม่ามาสร้าง
อะไรนะคะ
ที่พม่ามาสร้างเจดีย์
อ๋อเจดีย์ที่พม่ามาสร้าง
โจจี้อะไรไม่รู้
เขามาสร้าง
มันมีทางโน้นมันมีชื่อทางโน้นมาไปทางโน้นเลยไปดูชื่อเลยมาไปทางโน้นเลย
เดี๋ยวครูจะพามาดูเจดีย์ ศิลปะวัฒนธรรม
ของล้านนาของพม่า
ของพม่า
นั่นตาย
ชื่อว่า
เตา
เจดีย์สุดเต่า อะไร
มึงกะลากระจอก
โอ้เจดีสุด เจดีสุดเตา สุด
ว่าเอาเต็ดเอา
อ๋อ เจดีสุดเต้าปีเอาโต๊ด
เออ
โมกะแมงกะลากะจอเอ
นี่ไม่ใช่ธรรมดา
เป็นภาษาพม่านะคะ นี่เป็นเจดีที่พม่ามาสร้างไว้ที่วัดแห่งนี้ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ
ประมาณมันมานะเวลา
ทำบุญมาเลยถึงอาจารย์อ้วนก็จะลาดเลย
สวยสวยสวย เราได้มีโอกาสเห็นศิลปวัฒนธรรมของพม่า โดยไม่ต้องไปดูที่ไหนไกลๆเลยนะคะ ไม่ต้องไปดูถึงพม่าเลยดูที่วัดคลองตาลแห่งนี้ค่ะ ถือเป็นโอกาสดีนะคะ ที่ครูได้มาดู วัดภาคใต้ วัดคลองตาล วัดเก่าแก่ แล้วก็ให้ทุกคนได้ดูได้ชมนะ ทุกคนที่ไม่มีโอกาสมาในช่วงโควิดอย่างนี้อยู่ที่บ้าน ก็ถือว่าครูได้พาเที่ยวชมไปด้วยกัน เที่ยวไปด้วยกัน ก็ให้รักษาสุขภาพ รักษาเนื้อรักษาตัวไว้ให้ดีนะคะ อย่าได้มีโควิดเข้ามาก้ำกายเนาะแล้วปิดเทอม เราก็อาจจะได้เรียนออนไลน์กัน วันนี้ก็ครูก็จะถ่ายภาพสวยงามมาฝากกันทุกคนค่ะ ให้มีความสุขด้วยกันทุกคนนะคะ เราเจอครูใหม่นะคะ พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
จะไปรถยนต์